โอเคนะทุกคนตอนนี้กาบันายนเดคเก็บมักแตงมาเรียบร้อยเนาะนี่มักแตงบันายนเดค้นขึ้นรถเรียบร้อยเนาะก็คือเมื่อยทุกคนเบิ่งสภาพบ่ได้ลยอยุ่งข้ายองเบิดออกมาตั้งแต่จักโมงว่ะตั้งแต่สี่มุ่รือว่าสี่ทุ่มเขาจะเอื่อนเนาะถ้าเป็นภาษาไทยสี่ทุ่มบอกว่าไม่ละสี่ทุ่มเว้ยบุ๊มบั่นเขาออกมาพวกมุ่งพวกมุ่งเสาพวกมงเสาเอื่อนว่าพวกทุ่มบอกนี่ยังโบว์จักเนาะ แต่หกมุมงสาเดนนี่มันทลายแล้วเนี่ยเดนนี่จะนอนเกามุงเนาะบ้าน่าย,ยิ่งพอด้กินข่าวเลยทุกคนเัานีทุกคนน้องมันนี่เดี๋ยวชิพานทุกคนไปเก็บของแต่งเนาะก่อดึงกากเขาขกล่ขาขมาสบายดีสุภาพบุรุสเซนอรอเลยสุภาพสตีแซนสวยเบิดทุกคนเนาะอ่ามันนี่เนาะบ้าน่นายิ่พอนาทุกคนไปเก็บแตงยามเสาเนาะเพราะว่าในเพราะว่ามันนี่ก็ถือว่าเป็นมือดีเนาะมีลูกค้าเอาพี่นี่เนาะลูกค้าก็จะสร้างของแตงมาประมาณสิบสอบทุกคน ชิปสอบก็ค bueno. ือชิปเป่าภาษาบ้านเขาเนาะชิปสอบชิปเป่าชิปสอบชิปสอบภาษาบ้านเขาเลยก็เป่ากับเป่ากับเป่ากับเป่าสอบเนี่ยกับเป่าข่าเด็กเพราะมันชิปสอบทุกคนนอนเดี๋ยวชิพานทุกคนไปเบิ่งเพราะว่าลูกค้าคุณสร้างมากไก่สร้างไสิรลายเติมแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวให้สิพานทุกคนไปเลยก่อนจะไปกะรีวิวรถดนินึงเนาะเนาะรถไทยที่ให้สิพานทุกคนไป คือตอนนี้นะพอ่าได้เก็บฐานเนาะอยู่สวนเนี่ยไปเคาับมีแต่เก็บเข้าก็สอบกับแบกขึ้นรถแต่แกมาเฮื่อนตาหายลูคลา้ามาเอานนองทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวสิตัดตอนไปตอนตอนขับรถเลยทุกคนจักตอนจักรถตอนเสาบเนี่ยประมาณสี่หาเทื่อนจัก๊กหลายกมเย็น 不玩药。 นี่ห่อได้มาห่อนสนนวนเงียบร้อยเราเพราะว่ากำลังปิดถาดพี่น้องคือเห็นแตงยาไผ่เออเอา้าอี่เมยเราไปขายแตงยีเรือแล้วลงไปขายอยอย่ในตลาดะนี่เห็นอยู่อ่ะอันนี้เนะทุกคนกระสอบ ลูค้าก็จะสั่งมาซีบสอบนะสั่งสั่งมาตอนแรงวันนี้ก็เลยมาเก็บใหตตอนเช้านะทุกคนเนาะสิบสอบเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเก็บเลยเพราะว่าตอนนี้พอเขาปิดแล้วโอเคแล้วทุกคนตอนนี้อะวาในี้หอนสวนแล้วแล้วเนาะนี่ทั้ง่างก็คือจิบนหนาที่เป็นหนามหมองเนาะขาวๆเนาะเนาะลูกลาจูแต่งอะไรเบื้องตอนเช้ากันป้าท ซิปสอบผู้พี่น้องมือนนี้นะปิดซิปสอบผู้ตอนสาวเลยมาปิดแต่สาวเลยมือน,นี้ดี่มือกองเนาะยางมาตามล้างนี่เดี๋ยวจะพาทุกคนไปปิดไปเก็บแตงเลยเพราะว่าเราปิดเลยแล้วเราปิดถ่าเรียบร้อยนีไ่ไปเก็บเสร็จสอบจะกันนี้มาบรรยากาศยาม้าน้ำหมอ้อทั้งล้างยังเต็มอยู่บรรยากาศคนดีเลย กว่าครบก็อายนุ่มีดอกรถดีๆน้องขี่มิจฉรถดีให้น้องกินเสียบวัดต um ีน네้อยกว่างข้ามคมถึงมันไว้ตัวไว้ได้มีเนาะทุกคนเนาะเราคิดถาอยู่ตัวนเนี่ย เชจะปิดจะขายเดีห่หรอ,อ,อ,อถ้าก็ปิดให้ย่างแบบนี้โว้ยจะลืมไหมว่าเจมมา้าจกูวาทางทางดิสฐ์ทางุูนะให้ตัวนัน้นไะท่าน่ะน,น,นะนี่คือว่าปิดแล้ววันนี้นะแล้วทุกคนเนาะนับปิดถ่ายอ,อ,อยู่ดิ มว่านปิดปิดทางให้ลุ่มให้นี่จะกระปิดบ่พออกใ้น,นี่นะเนาะต่อไปเดี๋ยวสิะห้ยว่ากวางจับกล่องให้บันีเด๋ย้อนสก็บ,บกแตงเขาก็สอบกวางตัวสก็บ,บกแตงเขาก็สอบบอกอาจบกล้องจะ้ะจวันยว้อนสก็บ,บกแตงใส่กระสอบกันบันทิปสอบ sau đó sẽ sắm lại cái tập con ngon 3 tôi như thế nào, cháu còn ยีดังลังเมมากเข้ตะกดเนเ็เป็ดยีด้าดังล่างลยอืมแตงส,กกสแหละก็้อดผพาพวกคนเก็บแตงกระสอบแล้วกัแบบเส้อรถ ปิดแล้วด้มหมนี่จะคือบบปิดมันสัและมันก็สูุกจบโอ้โหด้ินเนี่ยปีน้ำมันบ กั้วเตียงบิดักกล้องจับกล้องนอนมันสวยหนาจักนอนมันสวงบุจักขนาดอกไม่ได้สาวไม่เะ้สาวก่อนนี่หมูขนาดมูตื่นสวยนยังตื่นน้ำลังเขาอีกได้แล้วเพิ่งสอบ จับอยู่ทั้งน่ะพี่น้องจับอยู่ทั้งน่ะหมววูม่เกาะก็มุ่งหมูน่นะว่าทำอะไรทีที่แล้ที่แ้วก็เดินแต่ละคลิปเดินเห็นบ่เออโอเคเนาะพี่น้องคือมือมือคลิปก่อนเนาะพาสาแลมากินแตงเนาะพาสาแหล่ม,มากินแตง มันเป็นน้ำปิ่นได้ทั้งนั้นบอกบู๊เลิกเลิกับคลิปนี้ก็ไม่เก็บแต่งแล้วพี่น้องระหว่างซิบสอบระหว่ามื่อนี้ซิบสอบนะชสิที่เก็บก่อนประมาณสามสี่สอบห้าสอบประมาณนี้คือหอมพอหอมมากทุกคนเจอได้นี่ก็ได้ละพหอมแต่งซุกทุกคนเนีย nhé có đi bà chuột đi đồng, chuột có để kẹt Hãy kính nằm ở Ghiền ไปนี่จะไปที่ลูกมาขอตัวไหนแจกดับทุดแล้วจะเย็น หอมใจหอมต่อได้หอมคือกินครับหงว่าเนี่ยอุ้งคาแข่งดีหวานน้ำหอมนุมน่มๆนะกินกับซาเละนะาน่นะแม่งยังวะตอนสาวตอนสาวแม่งต่อหัวดึงดาวแลอย่างองาะไรยอดทุกคนเนาะเดี๋ยวไปในาสีซอนวิธีปิดหมักแต่งทุกคนแล้วก็ Bông và mực đen mặc đầy xúc, mà đầy bơ xúc nó Dây xịt bọc ha Dây xịt hát còn Mực đen nó cả Lái được rồi, nó cả bớt hân xúc Xịt đẹp, xịt đẹp Ui, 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 ui Ui, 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 ล,ล,ล,ลุลกแรงดิตัวมันแจ้งสุดที่หเับขึนทีนี้เกิดยังงอเลยประมาณนี้นี่ชิอบอกนี่ทุกคนคือมักแกงที่มันซุกเนาะก็คือมันจะขึ้นขึ้นอันนีขน้ขึ้นเจ็ดอ่ะีทมแตเกเขือบแตเกเขือบนะมันจะขึ้นขอบสีแดงเลยกะ ในวงขวัญมันนะมันจะมีแตกแตกวงอ้อมขวัญตัดรองว่าซุกแต่กวานในนอดไปซิวแซก็คือกันทุกคนสังเกตงรถเก็ตแตกสีแดงเลยกัมีดขอบแตกอ้อมขวัญมันนะ่ะคือว่ามานะันน้าซุปในเรื่องไปนะนี่กต่จะมีสาระในหนึ่งเอาเบิ้องสองมาไหนทุกคนเนี่ย คื้มาเนี่ยง่ง่ามเนี่ยง่ง่ามกับประมาณเกือบเกือบโล่เขาเลยเนี่มากง่ญ่นะซองอันนี้ยังบวมนะซุกมกนันงซุกซุกแน่นอนหาประกันเลย จะหมกักค่ะพี่จะหมกักง,งามนมาเนี่ยพีแบบหลายคนเนาะทุกคนจากชื่อน้องข่อยแบบจากหายข่อยไปทรงนาะมันแบบมันพอกระเทิรนนาะผัวลูกสองลมันอยู่ไกลเนาะถ้าม่นทรงทรงหาแบบไลายแบบเอาน้ำไล่ลกูกอะพ่อทรงเนาะทุกคนเนาะอันนี้จังมากผัวลูกสองลูเพราะว่าเขาจะอยู่ไกลแต่บบปันไดเนาะดอขา้อขัดหลุดูับถ้อาออกแต่งงามบอกแต่งงามทุกคนพี่จะหมกักใหญ่ แต่กบ้านนี่เนาะรีบเก็บรีบเก็บถ้าจะนานเจีดมุงถนเจีดมุงนี่มันอย่างนี้อ่ะสระนิดนึงแล้วซอนเนาะมีผีไปสือแต่งก็จะเอาน่ะมังบางคนไปเรียงโมเป็นบางคนไปเบิ่งเบิรงติดก็นแต่งเสือ

ใ,ใกล้ๆคือแบานี้เนาะนี่เนาะทุกคนมันจะแตกเกสเห็นบ่มันจะแตกแตกขอบนี่ต่อแตกกันนี่ซิ่งแดงนี่แสดงว่าหมานี่ซุกแล้วสังเกตเมื่อเวลาไปซื้อเนาะและ้วโนบซับนี่เนาะทุกคนเนาะคือตัวนี้จำต่อสังเกตเบื่อเนะมันจะแตกในขวันมันนะกับแตกลายสีแดงๆนะแม่แหลมซุกเลยเนาะทุกคนน่อยนี่เนะาะถ่ายเป็นไปซื้ออย่ะ้าะกันกรเรื่องเรื่องแบบนี้ทุกคนลย่ยเสือ้อลด ปลาสุกแน่นอนเพราะว่าบปลาน้าอกะปิดมากจนสิ้นเนาะทุกคนเนาะนี่คือหมากินเดี๋ยวสิปิดให้เบิ้งนี่เอามาเบิ้งไก่กว่านี่เห็นบ่คือหมากนี่มันจะแตกแตกลายแดงๆเลยเดี๋ยวงมาในปิดให้เบิ้งก่อนถ้าสิปิดป็นนี้เาก็ต้องเลื่องเลื่องเบิ้งขึ้นกันเนาะทุกคนเนาะว่าเครือเครือหมากมันยังมีหมากต่อไปบ่ถ้ามันบ่มีบ่มีหมากต่อไปทุกคนนี่นี่เ้าก็จะตัดเลยตัดขวัญตัดจากไหนทำงานนี่เนาะทุกคนตัดแบบนี้เนาะ มากกัดินใบมันออยทุกคนนี่มันจะเอ้หนึ่งเนาะเดะงามหมกักงามปะสองสองหมากนะ่ะสิโลกัวสองหมากนะ่ะชิโลกัวครับพี่น้องคือว่าแบบขเขาจะสั่งนเนาะเขาจะสั่งเป็นหมืนม่นหมื่นหมื่นเบียดเด้อ เมื 11, ่อหนึ 11, เทามืนึ่งเจ็ดสิบเเมนวะเมื่อหนึ่งเท่าไรพ่อมื่อหนึ่งเท่าไรเมื่อหนึ่งเจ็ดพันบคือกะจื้อน้ำห่านหนึ่งพันหนึ่งเท่าไร ไี่ไว้ได้เผาเอเกียรนะิบโลแล้วกบบอันนี้มันแตกหกิบหกิบหกชิบเหรหกิบก็หกหกชิพันเนาะเป็นบุหรี่วะกระเดียวหมื่น เจ็ดพันถ้าแมนมื่นหมื่นเจ็ดพันกับเจ็ดสิบที่เออถ้าแมนมื่นหนึ่งโลโลเจ็ดพันที่ไหนก็ซื้อนะกะอันนี้คือกันออเอา้าอันนั้นด้ยังถือว่าซางน้ำสนิทน่ะเจ็ดสิบโลนะ ชิปลกเขาจะสั่งนะชิ้ตเทเล็กกว้างเสียอีสบวกกว้างชิ้ตชิ้ตสิบเก้าดีงามเลยเนาะทุกคนโอเคเนาะนี่เนาะห้ากับพีทเร็วๆเดี๋ยวสิตัศตอนไปแบกขึ้นรถเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าคลิปนี้กับคุณซื้อว่ามันยาวเติบนึงแล้วอลไรกะบูุซื้อว่ามีสาลายอยู่เดี๋ยวถาไปเบิงตอนเท่าพ้นขึ้นรถ<อ>กันแล้วกันนะทุกคนโอเคโอเคนะทุกคนตอนนี้ไงวันไหนเด็กเก็บมกแตงมาเรียบร้อยเนาะนี่มกแตงวันไหนเด็กพ้นขึ้นรถเรียบร้อยเนาะก็คือเมื่อยทุกคนเบิงสะาพานหมดเลยข่อย,อยิง่งขย,ยองหมดออกมาตั้งแต่จักรมุ่งว่ะตั้งแต่สี่มุ่งรือว่าสี่ทุม่มเขาจะเอือนเนาะถ้าเป็นภาษาไทยสี่ทุม่มบอกว่าไม่ละ สีถุมเ้ยบุแมบิลฮาออกมาฮกมุงฮก,กมุงสาวกมุงสาวเอื่นว่าฮกถุมบ่ดิ่ยังบุหุจักเนาะแต่หกมุงสาวเดี๋ยวนี้มันทลายแล้วไงเดี๋ยวนี้จะนอนเกามุงเนาะบ้านนย,ยังพอนันตกินเข้าเลยทุกคนยังพอได้กินข่าเศ้าเลยตอนนี้ยาก,กินข้าแห้งหกะถ้าเกิเก็บไปหกสอบเนาะทุกคนแต่งนะถ้าเกเก็บไ้หกสอบเพราะว่าตอนนี้เมื่อยแห้งยาก,กินข่านะทุกคน เลยสิเขาไปกินข้าวก่อนนำะแต่งเข้าไปไว้เลยขี้กินข้าวก่อนแล้วมาปิดไม้นะทุกคนเนาะกะสำหรับแบบถ้าแม่นอยากซื้อเนาะทุกคนเนาะอยากซื้อกะสัง่งสั่งน้ำบันใหเลยเนานนะถ้าแม่นอยู่เขตใกล้เคียงถ้าแม่นบ่แม่นอยู่เขตใกล้เคียงแต่ว่าเอาน้ำลายเนาะลักลักหมื่นขึ้นไปเดี๋ยวบัานให้สิสนะ่งเนาะทุกคนนะมเนาะบ่แม่นว่าเป็นจำนวนเงินได้หมืนนะ่นเนาะแบบว่าซิปซิปโลนะทุกคน สิบโลกินไปเดียวมัาจะจะ,จะทรงหายนะทุกคนเนาะยู่ไกลอยูย่ไกลก,ก็ได้นี่ทั้งล่างท้งแต่งปิดเลยยังยังร้ายยังย,ยังร้ยงายคือเก่าทุกคนเพราะว่าแตงปีนีรนะ้ายเนาะแถมยัอยากพูดว่าเคล็ดลับแบบว,ว่าอยากหายมืแตงงวานอยากหายมืแตงดกเนาะทุกคนเนาะอ่ะกากับฝากติดตามประมาณอีพีหนาเนาะตัวนี้เดียวสิจ,จัดเป็นอีพีหนึ่งเนาะเพราะว่าคุ้ซื้อว่าแบบคลิปมันสีเงาเงาแล้ว ไปซื้อว่าคลิปมันสิญญาพอสมควรแล้วการสตัรเป็นสองอีพีเลยอีพีสองหเดี๋ยสิประมาณตอนแรกเดชต่อเพราะว่าภารกิจของข้าคือซิปสอบนอกบักแตงแล้วกะเมื่อกี้นะครับเรมมาสาอีกสอบหนึ่งครับเพิงคือว่าลูกค้าเนะขอบกระเพาขอบใจลูกค้านอกที่เขามาอุดนุนซอยบ้าน่ายนะทุกคนร่วมกับประมาณซิปไปสอบนี่แหละเดี๋ยวกินข้าวแล้วบ้าน่ายสงว่าปิดอีกเนาะเดวใ้ทุกคนเบิ่งอีกทุกคน ตอนนี้เมื่อแห้งตอนนี้เบิ่งสภาพแบบปึกซึกเลยตื่นตื่นตื่นมากปึ๊บเก่ามาปิดมแตแงเลยทุกคนว่าปิดให้ลูกค้าเนาะฮิวเข่าก็เพราะฮิ้วเข่าตอนนี้กับเป็นแตงไงกับผาอ่าติดตามอีพีสองแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยบวบันถน้ิมาเหตดอีพีสองอีกแลก้วกาสีบอกเคล็ดลับว่าวิธีปรุงแต่งอย่าให้มดนดกและกะเวลามักแ่งซุก อยากให้มันหวานเนาะทุกคนเนาะอยากให้มันดกสิเปน็นในใดเนาะเดี๋ยวบอลไนส์สิไปถามอ่าก็คือพอบ่าไนไห่เนาะว่าเหตุทางไดแต่แท้จริงกะบอลไนกะฮูจักเนาะว่าเหตุในไดกะอยากให้ทุกคนแบบฮูจักน้องกันนะยันว่าแบบว่าเออบอลไนแบบบอกมัวมัว่มัวซัวไปจงางซันทางสี่เนาะจี่ในทุกคนว่าสีบ,บเสือก็คือแบบเรื่องวิซาเรื่องยังหนีบอลนส์บริเก็บแบบรับยังเนาะก็อยากให้ทุกคนฮูจักน้อกันเนาะเพียงแต่ทุกคนสิหักซาใดหรื่องไดเท่านั้นแหละอ่า อันนี้กับวบัานนาี้ผมได้ย็นจบสูงยังแกไม่แต่เบิง่งพอพาเห็ดเนาะเดี๋ยวเอาตรงไหนกะอีพี่หนาะเดี๋ยววัานนาี้ผมมาบอกเคล็ดลับเนาะวานไงดกงามนั่นคืคนเนาะกาคลิปนี้ผมซื้อไว้งา,าพอสมควรแล้วแลวก็อยากกินเข่าแห้งทุกคนตอนนี้เป็นยังไงกะฝากกดไ like, ลค์กดแชร์กดติดตา,า,ามเป็นอะไรกดซับสไครต์ให้วันนีเพื่อเป็นรองใจให้เห็ุคลิปหนาทุกคนเนาะ แน่นอนว่าอนะีพี่หน่าเจอกันแน่นอนจเจอกันแน่นอนอีพนะี่หนาแตงได้กะบอนไนขอผักซองในเด้อคนเด้อผักกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นลังใจให้บอลไนเนาะคืดเนาแหละตื่นม้างแต่หามุงเสาหกมุงเสามาปินงแตงยังพันี้กินข่าวเล้อยันหอนพี่ตัวซีบมุงเลยยังพันี้กินข่าวเยอะเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นเรื่องใจให้บอ,อไล,นอนลอนไนเใใานานะทุกคนเนาะพอกันอีพี่สองไป 拜拜。Bye bye.